ครับผมพี่น้องโอ้ยบ่ฮอดพิณดอกครับฝึกพิณหลังเลิกงานต่อแล้วครับผม เรื่องลายเนี่ยผมก็ยังบ่เก่งเด้อพี่น้องแต่พอเล่นได้ในจักหน่อยจักสองสามลายประมาณนี้แหละครับแต่ว่าเล่นวนคือเก่าแหละครับผม แต่ที่สำคัญที่สุดนะตอนนี้ผมก็ยังฝึกพื้นฐานอยู่คือกันคือพี่น้องฝึกไปนำกันครับ เนี่ยครับมือซ้ายมือ เนี่ยมือขวามือซ้ายบัดนี้เฮามาเว้าฮอดเรื่องมือซ้ายแล้วพี่น้อง เพื่อให้มันแตกออกเพื่อให้มันแยกออกจากกันเนาะครับใหม่ๆก็จะอยู่จังซี่ล่ะ นะครับแต่มือขวาเฮาเนี่ยสำคัญที่สุดเฮาฝึกได้ขึ้นลงขึ้นลงจังซี่บัดนี้เฮามาเว้าฮอดมือซ้ายพี่น้องมือซ้ายเอานิ้วชี้เฮากดกดไว้เส้นเดียวก่อนก็ได้ช่องเดียวก่อนก็ได้เนาะ เพื่อให้มัน ฉีกออกจากกันเฮาฝึกมือซ้ายให้มันฉีกออกจากกันจังซี่เนาะพี่น้อง อันแรกๆก็มันปวดแน่นอนครับผม เฮาก็เอามือเดียวก่อนเอานิ้วเดียวก่อนนิ้วชี้ก่อนแล้วกดที่สายสามหรือกดที่สายใดก็ได้ช่องสองช่องสามก็ได้แล้วแต่พี่น้องถนัดเนาะครับ เฮามาฝึกนิ้วซ้าย <laughs> นิ้วซ้ายบัดนี้ เนี่ยครับ มือขวาเฮาขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่จังซี่บัดนี้เฮาก็กดอยู่จังซี่แหละครับพี่น้อง มันปวดแน่นอนครับแรกๆเนาะมันปวดพอมันปวดปุ๊บมันเริ่มล้าเริ่มปวดนิ้ว นิ้วชี้เนี่ยเริ่มล้าเริ่มปวดเฮาก็ เปลี่ยนเป็นนิ้วกลางก็ได้ครับ สลับกันสองนิ้วก่อนก็ได้ซ้ำนี่ อันนี้คือ ฝึกผมก็ฝึกตั้งแบบนี้คือกันแล้วตั้งแต่แรกเลยครับผม ครูบาอาจารย์สอนมาก็ เอาจังซี่แล้วก่อน แต่ก็ผู้บางคนก็บ่คือกันเนาะครับแล้วแต่ครับความถนัดเนาะ เนี่ยครับที่สำคัญมือซ้ายมือขวามือซ้ายแล้ว มือขวาเนี่ย ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาครับพี่น้อง เฮาก็กดทีละเส้นกดทีละนิ้วก่อนก็ได้จังซี่ แต่ก่อนอื่นน่ะเฮาต้องเอามือขวาก่อนให้มันคล่อง จังซี่นะครับให้มันสะบิดเอ้ยให้มันสะบัดได้สะบัดปิกได้ เร็วๆแบบบ่ติดเนาะครับผมยังเจ็บนิ้วอยู่ บัดเนี้ย บัดนี้เว้าฮอดเรื่องซ้ายเฮาก็มากดทีละเส้น นิ้วชี้จั่งซี้ มันล้าแน่นอนครับเมื่อยปวดแน่นอนครับเพื่อความที่ว่าเราเอามือซ้ายให้มันฉีกออกให้มันสัมพันธ์กับมือขวาให้ได้ บัดนี้เรามันล้าอีหลีแล้วเราก็เปลี่ยนเอาสองนิ้วนี่ละก่อนครับพี่น้องสามสี่มันจิ จิหลายโพดเนาะเราเอาทีละน้อยไปก่อนให้มันคล่องให้มัน ให้มันได้ก่อนแบบบ่ติดก่อนจักสองนิ้วจั่งซี้แล้วเราจั่งฝึกไปทีละนิ้วเพิ่มทีละ สองเป็นสาม สามเป็นสี่จั่งซี้ไปนำกันเนาะพี่น้องครับผม ครับผม ฝึกไปนำกันเรื่อยๆแหล้วพี่น้องพื้นฐานสำคัญที่สุดนิ้วซ้ายนิ้วขวามือซ้ายมือขวาสัมพันธ์กันยามใดไปนำกันได้ยามใดเร็วได้ยามนำกันยามใดอันนั้นพื้นฐานเราเริ่มพอไปได้บัดนี้เราจั่งไปหาลายใส่ผมก็ยังบ่เก่งดอกครับลายแต่ผมมาฝึกพื้นฐานไปนำพี่น้องคือเก่าแหล้วครับผมเลิกงานมาคือพื้นฐานผมจิบ่ถิ้มแน่นอนครับผมฝึกไปเรื่อยๆลายเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เอานำครูบาอาจารย์หรือผู้ใดแนะนำดีๆหรือสามารถเข้าใจลายได้ดีก็ไปได้เร็วครับพี่น้อง เราฝึกพื้นฐานไปเรื่อยนำกันก่อนนะครับพี่น้องครับผมฝึกไปนำกันเรื่อยๆครับผมสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับสู้ๆไปนำกันครับพี่น้อง